ปัญหาคลองน้ำเสียนะครับถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆชุมชนพบเจอและมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการแก้ไขนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่คลองภาษีเจริญกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับที่มีการร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับวันนี้เราจึงลงพื้นที่มาติดตามปัญหาและต้นตอของคลองน้ำเสียณวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับไปจนถึงวัดท่าหนองแขมนะครับว่าจริงๆแล้วต้นตอของปัญหาคลองน้ำเสียเกิดจากอะไรครับ ทีมข่าวของเราลงเรือสำรวจพื้นที่รอบคลองพร้อมด้วยสสวันอยู่บำรุงซึ่งเป็นสสในพื้นที่เขตบางบอนหนองแขมอาสาลงพื้นที่ชี้จุดที่เป็นปัญหาคลองภาษีเจริญตลอดเส้นทางกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งผ่านจุดสำคัญต่างๆในการใช้ชีวิตของประชาชนพร้อมให้ข้อมูลว่าปัญหาคลองน้ำเสียนี้เกิดจากสามปัจจัยหลักๆซึ่งหนึ่งในนั้นคือคลองภาษีเจริญไม่ได้รับการขุดลอกคลองมาเป็นระยะเวลานานทำให้การระบายน้ำไม่ดีเท่าที่ควร
ปัญหาหลักๆที่คลองภาษีเจริญเน่าเสียเนี่ยนะครับมีจากที่ชาวบ้านร้องเรียนมายังผมนะครับก็ หนึ่งคือคลองคลองเส้นนี้ภาษีเจริญเส้นนี้นะฮะ ไม่ได้รับการขุดลอกคูคลองมานานแล้วประกอบกับพี่น้องประชาชนขาดจิตสำนึกที่ดีนะฮะทิ้งขยะมูลฝอยลงมาในคลองภาษีเจริญเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิดน้ำเน่าเสียประกอบกับมีโรงงานขนาดย่อมบางแห่งหลายแห่งด้วยซ้ำมั้งฮะปล่อยน้ำเน่าเสียลงคลองภาษีเจริญนะครับ
จุดนี้เป็นพื้นที่เขตบางแคจากสภาพเห็นได้ชัดเจนว่ามีขยะมูลฝอยลอยเหนือผิวน้ำจำนวนมากและมีฟองอากาศเป็นช่วงๆพร้อมมีกลิ่นที่แรงกระจายฟุ้งทั่วพื้นที่ซึ่งแน่นอนว่าขยะเหล่านี้จะไหลผ่านตามเส้นทางน้ำโดยมีปลายทางมุ่งไปสู่เขตหนองแขม
แต่คลองภาษีเจริญเนี่ยน้ำก็จะไหลไปทางนี้นะครับด้านที่เราจะมุ่งหน้าต่อไปคือเขตหนองแขมนะฮะแล้วก็จากเขตหนองแขมก็คลองภาษีเจริญก็จะไหลต่อไปเรื่อยไปถึงผ่านกระทุ่มแบนนะฮะไปที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ไปถึง ตำบลดอนไก่ดีนะครับไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนออกอ่าวไทยได้นะแต่ตรงนี้นะจากตรงนี้ไปเนี่ยช่วงเขตบางแคเป็นต้นไปเนี่ยไปถึงหนองแขมก็จะมีสภาพอย่างนี้แลเห็นเนี่ยนะขยะเต็มไปหมดเลยน้ำเริ่มเน่าเสียมีกลิ่นเหม็น
น้ำที่เน่าเสียในคลองภาษีเจริญไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบด้านการใช้ชีวิตที่ส่งกลิ่นเหม็นและเสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นๆในกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุเท่านั้นแต่กระทบไปถึงด้านการพัฒนาอาชีพของคนในพื้นที่ที่กำลังมีแนวคิดนำร่องขับเคลื่อนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเศรษฐกิจพอเพียงที่จะคมนาคมทางเรือ
มันมีแนวโน้มว่าทางชุมชนเราหรือทางทางฝ่ายท่านผู้ว่าค่ะ อยากให้ทางชุมชนมีเศรษฐกิจพอเพียง แล้วทางเดินทางคมนาคมทางเรือนะคะ อันนี้เป็นปัญหาเลยว่าเราจะต้องทำยังไงกับคลองนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเคยนำร่องมาแล้วสามครั้ง พอดีโควิดเข้ามาตั้งสองครั้งเลย เลยต้องหยุด ไม่งั้นเรากำลังจะประติดประต่ออยู่แล้วเรื่องการท่องเที่ยวนะคะลำคลองนี้จะต้องใช้เป็นการท่องเที่ยวด้วย เพื่อเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนค่ะ
การร้องเรียนของประชาชนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่คลองภาษีเจริญเกี่ยวกับสภาพน้ำเน่าเสียเป็นหนึ่งความคาดหวังที่ประชาชนในพื้นที่อย่างเชื่อว่าจะแก้ปัญหาให้น้ำในคลองภาษีเจริญกลับมาใช้สาธารณูปโภคได้ดังเดิม
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้น้ำเนี่ย ริมคลองเนี่ยจะใช้น้ำล้างจานทำอะไรทุกอย่างสาธารณูปโภคทุกทุกอย่างครับ ตอนนี้ใช้ใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับตามริมคลองก็อยากให้มาดูแลเรื่องน้ำตรงนี้หน่อยนะครับ น้ำคลองภาษีเจริญเนี่ยครับเป็นเขตรอยต่อระหว่างหนองแขมแล้วก็ตำบลสวนหลวงเนี่ยครับ เอ่อตอนนี้ เยอะมากเน่าเสียมาก ดำมากเลย
ขยะที่ลอยเหนือผิวน้ำจำนวนมากจนท้ายที่สุดกลายเป็นสิ่งหมักหมมที่ส่งกลิ่นเหม็นและส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่เป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจที่แสดงให้เห็นว่าปัญหาคลองน้ำเน่าเสียนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแต่เกิดจากการไร้ความรับผิดชอบของคนบางจำพวก วสันต์เรือนเงินและนพคุณแสงกล้าถ่ายภาพสิทธิเดชผงสิริทีมข่าวโทรทัศน์รัฐสภา รายงาน